ตำรวจปคบค่ะ ไปกวาดล้าง power bank แล้วก็อะแดปเตอร์ไม่มีมอก.ซึ่งมีมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท ตำรวจกองปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าตำรวจปคบนะคะ ไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย 5 จุด อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็นนทบุรีค่ะ ตรวจยึดของกลางเป็น power bank หรือว่าแบตเตอรี่สำรองแบบพกพา 1,333 หน่วย มีเครื่องจ่ายไฟฟ้าสำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่และแท็บเล็ตก็คืออะแดปเตอร์เนี่ยค่ะ 17,039 หน่วย มูลค่ากว่า 2 ล้านบาทนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อย่างกรณีที่ power bank แล้วก็อะแดปเตอร์มันเกิดการระเบิดขณะใช้งานหรือเกิดไฟไหม้ระหว่างที่ชาร์จอยู่ ส่งผลต่ออันตรายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนโดยตรง ปัจจุบันยังคงมีการลักลอบขายสินค้าประเภท power bank แล้วก็อะแดปเตอร์ที่ไม่มีมอก.อยู่ค่ะ ทั้งจำหน่ายในร้านค้าที่เปิดหน้าร้านเอง หรือจำหน่ายในโลกออนไลน์ เจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังกันลงพื้นที่ตรวจค้นจับกุมกันอย่างครบวงจรนะคะ ตั้งแต่โกดังกระจายสินค้า รวมถึงร้านจำหน่ายทั้งกรุงเทพและปริมณฑลด้วย การจับกุมในครั้งนี้ค่ะ พบว่ากลุ่มผู้นำเข้า power bank แล้วก็อะแดปเตอร์เนี่ย ไม่มีมอก.ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปขายทางออนไลน์ ในแพลตฟอร์มต่างๆ โดยจะแอบอ้างว่าได้รับมาตรฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของเจ้าหน้าที่ ดังนั้นเจ้าหน้าที่ฝากมาประชาสัมพันธ์ค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนด้วย ถ้าหากว่าพบเห็นหรือว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับการลักลอบจำหน่ายสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือว่าไม่มีสัญลักษณ์มอก.เนี่ยรวมไปถึงในความผิดอื่นๆ ท่านแจ้งเบาะแสไปได้ที่สายด่วน 1135 เพื่อจะได้ไม่ส่งผลกระทบกับผู้บริโภคต่อไปค่ะ